สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องสันติภาพในพระคริสต์จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบเอ็ดถึงข้อที่สิบหก
พระธรรมเอเฟซัสบทที่สอง ข้อสิบเอ็ดถึงสิบหก เหตุฉะนั้น ท่านจงระลึกว่า เมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนัง และพวกที่รับพิธีเข้าสุนัตซึ่งกระทำแก่เนื้อหนังด้วยมือ เคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่มิได้เข้าสุนัต จงระลึกว่า ครั้งนั้นท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ ขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอล และไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญา ซึ่งทรงสัญญาไว้นั้น ไม่มีที่หวัง และอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ ท่านทั้งหลาย ซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกล ได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระคริสต์ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา เป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างสองฝ่ายลง คือการเป็นปฏิปักษ์กัน โดยในเนื้อหนังของพระองค์ ได้ทรงให้ธรรมบัญญัติ อันประกอบด้วยบทบัญญัติ และกฎหมายต่างๆนั้นเป็นโมฆะ เพื่อจะกระทำให้ทั้งสองฝ่าย เป็นคนใหม่คนเดียวในพระองค์ เช่นนั้นแหละ จึงทรงกระทำให้เกิดสันติสุข และเพื่อจะทรงกระทำให้ทั้งสองพวก คืนดีกับพระเจ้า เป็นกายเดียวโดยกางเขน ซึ่งเป็นการทำให้การเป็นปฏิปักษ์ต่อกันหมดสิ้นไป
ครับข้อความตอนนี้หัวใจสำคัญคือว่ากำลังพูดถึงว่าในอดีตนั้น ต่างชาติต่างเชื้อสาย ต่างความเชื่อก็ไม่สามารถจะ อยู่ด้วยกันได้ เท่าไหร่มากนักโดยเฉพาะคนยิวกับคนต่างชาติหมายถึงบรรดาประชาชาติทั้งหลายแหล่ละ ที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าพวกยิวก็รู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้เลยนะครับแต่ภายหลังเมื่อทุกคนมารู้จักพระคริสต์ เราสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้และอยู่ในฐานะเป็นวิหารของพระคริสต์ร่วมกัน นะฮะในฐานะเป็นพระกายพระคริสต์และก็เป็นวิหารของพระเจ้าและมีพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางเราก็เลยทำให้สามารถไปด้วยกันได้ดีนะครับในความหมายหนึ่งคืออันดับแรกคือว่า <coughs> ก่อนที่เราจะมีสันติภาพด้วยกันในพระคริสต์เนี่ยเราต่างคนต่างอยู่ เพราะมีความเชื่อต่างกันทุกคนพยายามแสวงหาพระเจ้าในวิถีทางของตน นะเหมือนคัมภีร์ที่กล่าวว่าดังนั้นพวกท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อนท่านทั้งหลายเป็นคนต่างชาติโดยกำเนิดและฝ่ายที่เข้าสุนัตซึ่งทำ ต่อร่างกายด้วยมือมนุษย์นั้นนะครับเรียกว่าเรียกพวกท่านว่าไม่ได้เข้าสุนัตพวกที่ไม่เข้าสุนัตก็รู้สึกว่าไปด้วยกันไม่ได้ นะต่างคนต่างอยู่ แต่ขณะเดียวกันถึงแม้จะต่างคนต่างอยู่แต่ก็มีเรื่องหนึ่งที่จะเป็นหาใหญ่เหมือนกันนะคือว่าไม่มีใครมั่นใจว่า ได้พบกับพระเจ้าหรือไม่ นะถึงแม้แต่คนยิวเองก็ตามแต่ทำทุกอย่างตามพิธีกรรมที่จะทำสืบทอดกันมาโดยโมเสสนั้นก็มียิวบางกลุ่มบางคนก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองได้พบกับพระเจ้ามากแท้ขนาดไหนเพราะว่าเนื่องจากพิธีกรรมของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าพระเจ้าอยู่ห่างไกลเขาเหลือเกิน นะฮะพระเจ้าอยู่ไกลโพ้นและเขาเป็นคนที่อยู่ห่างมากพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดเหลือเกินจนเขาไม่สามารถเข้าใกล้ได้นั่นเป็นความรู้สึกของคนยิว ก็เรียกว่าไม่สามารถจะพบกับพระเจ้าด้วยความด้วยความตั้งใจได้หรือว่าหรือว่าเป็นความจริงได้นะในเมื่อไม่มีความมั่นใจเนี่ยเราบอกว่าในข้อสิบสองว่าจงระลึกว่าตอนนั้นพวกท่านเป็นคนไม่มีพระคริสต์ถูกตัดขาดจากการพลเมืองอิสราเอลเป็นคนนอกในเรื่องพระสัญญาทั้งหลาย ซึ่งทรงสัญญาไว้อยู่ในโลกนี้อย่างไม่มีความหวังและปราศจากพระเจ้า นั้นในอดีตคนที่ไม่มีพระเจ้าก็จะมีชีวิตแบบ ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ถึงแม้จะมีความเชื่อแต่ก็ขาดความมั่นใจ ในชีวิตหลังจากความตายว่าจะเป็นยังไงแบบไหนอย่างไรอันนั้นคือส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับเมื่อเราต่างคนต่างอยู่เนี่ยก็เลยเป็นปัญหาของเราว่าแล้วยังไงต่อ นะครับอันนั้นคือสำคัญแต่เมื่อพระคริสต์มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เกิดมีสันติภาพเกิดขึ้นในพระคริสต์ เมื่อเราพูดถึงสันติภาพในพระคริสต์เนี่ยเราจะพูดว่าเรื่องอันสืบเนื่องมาจากที่พระเยซูได้ไถ่บาปเราแล้ว ทำให้มนุษย์เนี่ยกลับมาคืนดีกับพระเจ้า นะมันเพียงว่าแต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้โดยโลหิตประเสริฐของพระคริสต์ นั่นคือสิ่งว่ารับการไถ่ มนุษย์ได้รับการไถ่ เมื่อก่อนต่างคนต่างอยู่ต่างความเชื่อ นะฮะ เรียกว่าศาสนาใครศาสนามันแต่เมื่อมาพบกับพระคริสต์แล้วเรารู้ว่าพระคริสต์ไม่ใช่เรื่องศาสนาพระคริสต์เป็นเรื่องของพระเจ้ากับความผูกพันของคนกับพระเจ้า นะฮะและกลุ่มคนที่มีความผูกพันอยู่กับพระเจ้าคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าได้รับการไถ่และเมื่อเขาคืนดีกับพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งว่าทำให้เขาคืนดีกันและกันอันนี้เรื่องใหญ่นะ นะฮะเป็นผลพวงที่ใหญ่มากนะครับเรื่องแรกคือใหญ่มากแหละคือเรากับพระเจ้าได้คืนดีกันเมื่อก่อนเราไม่มั่นใจเลยว่ามีพระเจ้าจริงหรือเปล่าพระเจ้าเป็นไงแบบไหนแต่เมื่อเขาพบกับพระคริสต์เขารู้ว่าพระเจ้ามีจริงเพราะเขามีประสบการณ์พระเจ้าแต่ขณะนั้นไม่พอก็ทำให้เขามนุษย์กับมนุษย์สามารถคืนดีกันได้โดยพระคริสต์นะฮะทรงทำให้ธรรมบัญญัติซึ่งประกอบด้วยบัญญัติและคำสั่งต่างนั้นเป็นโมฆะ ชีวิตคนในพระคริสต์จะไม่อยู่บนพื้นฐานของธรรมบัญญัติอีกต่อไป แต่อยู่บนฐานของอะไรสันติสุขในพระคริสต์ อยู่ในพื้นฐานของในฐานะกายเดียวกันในพระคริสต์อยู่ในพื้นฐานของในฐานะของประชากรของพระเจ้า อยู่ในฐานะของครอบครัวของพระเจ้าอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้บนพื้นฐานแห่งบัญญัติที่ว่าจง รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นะฮะสิ่งแรกเรารักพระเจ้า จากการที่เรารักพระเจ้าได้พบกับพระคริสต์ทำให้ชีวิตเราคืนดีกับพระเจ้าผลพวงที่ตามมาทำให้เราสามารถรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นะฮะเพราะนั่นคือสิ่งสำคัญและพระคริสต์ก็สั่งย้ำกับเราว่าจงรักกันและกันเหมือนดังที่เรารักท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากหนุนใจทั้งหลายว่านี่คือ สันติภาพในพระคริสต์ซึ่งหายาก แต่คนที่มีพระคริสต์รู้ว่าเราไม่อยู่ด้วยกันเพราะศาสนาแต่เราอยู่ด้วยกันผูกพันกันในความรักของพระคริสต์ด้วยกันนะครับดังนั้นหนุนใจทั้งหลายที่จะใช้ชีวิตของเราในทุกวันนี้บนพื้นฐานที่มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางหรือว่าเป็นศีรษะเราทั้งหลายต่างก็อยู่ร่วมกันบนพื้นฐานแห่ง ความรักซึ่งกันและกันนะฮะในพระคริสต์นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญก็หนุนใจนะครับว่าชีวิตเรานั้นสามารถเป็นพี่น้องกันได้เพราะว่าเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเรามีพระเจ้าเป็นพระบิดาของเรานะฮะเรามีพระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของพระกายของพระคริสต์ที่เราเรียกว่าคริสตจักรของพระเจ้าคือตัวเรานั้นขอพระเจ้าทรงนำอวยพรเราในการคืนดีกับพระเจ้าและในการคืนดีกันและกันรวมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์อวยพรของเราในการก้าวเดินไปกับพระองค์บนพื้นฐานแห่งสันติภาพในพระคริสต์เราขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะทำอย่างไรให้ชีวิตของท่านมีเสรีภาพและมีสันติสุข
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ คืนดีกันในพระคริสต์ ชีวิตมีเสรีภาพและมีสันติสุข
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ